สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนวันนี้ก็มาดู รถเนี่ยคันนี้เขาบอกว่าสตาร์ทมือไม่ได้ เขาก็เลยไปเปลี่ยนแบตมาเปลี่ยนแบตเสร็จก็ยังใช้ไม่ได้ใช่ไหมลุง
ใช่
ไปเปลี่ยนแบตมาก็ใช้ไม่ได้นะผมก็เลยมาเช็คดูว่ามันจะเป็นยังไงก็เลย
มาหาช่าง
มันต้อง มีขั้นตอนการตรวจเช็ค 1 2 3 4 นะอ้าวว่าจะเช็คยังไงก็มาดูกันต่อเนาะว่ามันเป็นอย่างไรโอเคครับ แบตหมดก็ไปเปลี่ยนมาโดย ก็ยังใช้ไม่ได้อาจจะมาบอกวิธีรีเลย์ก็ยังดังเหมือนเดิมแตกแตกแตกอยู่นะไม่รู้ว่าเป็นที่รีเลย์หรือเป็นที่มอเตอร์นะเราก็ต้องมาดูก่อนโดยการต่อตรงที่มอเตอร์ก่อนเลยต่อตรงรีเลย์ โดยการใช้กรรไกรเสียบเข้าไปสองขั้วนี้
เนี่ย
โอเคติดแสดงว่าเป็นที่รีเลย์เสียไม่ใช่ที่มอเตอร์ต้องเปลี่ยนแค่ตัวนี้อย่างเดียวนะครับ
แน่นอน
โอเคนะครับเปลี่ยนตัวนี้ตัวเดียว
โอเค
ถ้าเกิด เอากรรไกรหรืออะไรมาช็อตตรงตรงนี้เสร็จปุ๊บ ก็ยังไม่หมุนมอเตอร์ยังใช้ไม่ทำงานก็แสดงว่าเป็นที่
นี่สองสายใหญ่
เป็นที่มอเตอร์เสีย
อ๋อ
ตอนนี้แสดงว่าตรงนี้ช็อตแล้วไฟมันผ่านไปที่มอเตอร์แล้วมันทำงานก็แสดงว่าตรงนี้มันเสียเท่านั้นเองโอเคถ้าเกิดรู้เคล็ดลับดีๆไงแล้วก็ลองไปทำกันดู เราก็มาดูวงจรหรือว่ามันทำงานยังไงกับเจ้าตัวรีเลย์ตัวนี้ นะในเมื่อเรารู้และเข้าใจเราก็สามารถจัดการกับมันได้นะ ขอเพียงเรารู้เท่านั้นเองอะไรก็แล้วแต่ถ้าเราไม่รู้เราก็ไม่สามารถทำอะไรได้เช่นกัน การทำ Facebook ก็เหมือนกันนะถ้าเรารู้อะไรเป็นข้อห้ามข้อควรปฏิบัติอย่างเงี้ย เราก็สามารถทำโดยไม่ผิดกฎแล้วก็สามารถไปถึงจุดหมายได้เร็วขึ้นอะไรก็แล้วแต่ต้องไปศึกษาหาความรู้ก่อนเนาะอย่างนี้ก็เช่นกันนะแนวคิด นี่ก็คือรีเลย์ทำหน้าที่ เป็นสวิตช์ไฟ เป็นสะพานไฟแล้วกันเนาะเดี๋ยวมองไม่เห็นชัด นะเป็นหน้าที่สะพานไฟที่มันเสียก็คือมันทำงานก็จริงแหละ แต่หน้า contact มันสึกไง หน้า contact ก็เป็นคล้ายๆตรงที่จุดสัมผัสนะ มันทำงานแต่มันไม่สามารถนำกระแสไฟเดินทางผ่านตัวมันได้มันก็คือเสียนั่นเอง นั่นแหละก็คือมีขดลวด แล้วก็มีหน้าสัมผัสคือ contact นะ contact คือหน้าสัมผัส ทำหน้าที่ เป็นตัวสะพานไฟให้ไฟวิ่งหรือไฟไม่วิ่งโดยการใช้ รีเลย์ตัวนี้เป็นแม่เหล็กไฟฟ้ามีไฟป้อนเข้าไปปุ๊บก็จะทำหน้าที่เปิดสวิตช์ พอปล่อยมันก็ดับพอกดอีกทีมันก็ติดอะไรทำนองนี้นะโอเคในเมื่อเข้าใจมันแล้วเราก็จะรู้ว่ามันเสียหรือไม่เสียอย่างไรโอเคขอบคุณ ครับก็เสริมอีกนิดนึงเฉพาะเรื่องรีเลย์เนี่ยก็นี่ก็เป็นรีเลย์ทุก ทุกตัวนี่เป็นรีเลย์หมดแล้วแต่ชนิด ชนิดก็คือ ชนิดเป็น DC กับ AC อะไรเงี้ยนะนี่สำหรับเป็น DC 12 โวลต์ นะรูปร่างหน้าตาก็ไม่เหมือนกัน แต่ก็ทำงานเหมือนกันขึ้นอยู่กับการว่าจะไปใช้กับอะไรนั่นเองอ่ะการทำงานก็คืออีกนิดนึงคร่าวๆเลย นะมันจะมีอยู่ 4 ขาหลักๆ มี 5 ขามั่งแต่จริงๆแล้วก็ใช้ 4 ขาเพราะว่า 2 ขามันคือขาเดียวกัน สามารถใช้คู่ไหนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยพูดกันถึงเรื่อง มันจะมีวงจรภายในอยู่นะว่าเป็นยังไง เรามาดูว่าขั้วเนี่ยจะมีอยู่ 4 ขั้วคือขั้วเล็ก 2 อันขั้วใหญ่ 2 อัน ขั้วเล็กก็คือสายไฟเข้านะบวกลบ DC 12 โวลต์เพื่อไปขับ contact ไปขับรีเลย์ไปขับ ให้เกิดแม่เหล็กนะแม่เหล็กเหนี่ยวนำเสร็จปุ๊บก็จะมี contact ก็คือขาใหญ่ 2 ขานี่คือขาใหญ่ ขาใหญ่ก็ทำหน้าที่เป็นสวิตช์ไฟหรือสะพานไฟนั่นเอง ก็คือมีไฟเข้ามารอไว้ตรงนี้ ทางนี้คือเอาไปใช้งาน ในเมื่อเราป้อนไฟปุ๊บรีเลย์ทำงาน แม่เหล็กทำงานก็ดึงสะพานไฟให้มาชนกันก็คือทำหน้าที่ เนี่ยเชื่อมสองขานี้ถึงกันปุ๊บไม่เชื่อเชื่อม ขาถึงกันแล้วเสร็จปุ๊บไฟก็สามารถเดินไปยังโหลดได้นั่นแหละนี่คือทำหน้าที่ของรีเลย์ นั่นแหละถ้าเกิดมันเสียก็คือมันไม่สามารถนำไฟออกไปได้ แม้แต่มันจะทำงานก็จริงเสียงดังตักแตกตักแตกก็คือ มันไม่สามารถทำงานได้อ่ะโอเคนะคร่าวๆประมาณนี้